Okay, let's go.
ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องสี่เดือนนะคะ แล้วก็เอ่อเริ่มมีหยิบจับของเข้าปาก แล้วก็เพิ่งไปเจอคุณหมอก็พัฒนาการดีมากๆค่ะใช่
เป็นเด็กเลี้ยงง่ายไหมเตย
ถ้าคนอื่นก็บอกว่าเลี้ยงง่าย แต่ว่าเราลูกคนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเออเขาก็เขาเป็นเด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็สำหรับเตยก็เลี้ยงง่ายค่ะใช่
แอะแอะแอะหรือยังคะแบบว่าเรียกชื่อ
เสียง
พูดแล้วเริ่มแบบมีอ้อแอแต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นคำอะไรค่ะแต่เวลาเราเห็นเขาคุยกันเขาก็อยากจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นไงบ้าง
คุณพ่อเหอะค่ะแล้วก็ดูแลลูกดีมากๆค่ะแบบเขาก็จะคอยเล่นกับลูกตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเพิร์สตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะมาหาลูกก่อน
เขาเป็นยังไงบ้างเขาเป็นคุณพ่อที่แบบว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะเตยพี่โจอี้
จริงๆอะเขาเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะคือตั้งแต่คบกันแล้วก็เริ่มแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เขามีความแบบอบอุ่นมากขึ้นในแบบที่เราก็ไม่เคยเห็นแล้วพอมีลูกขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆแบบอย่างที่เตยคาดไม่ถึงเลยอะค่ะใช่
แสดงว่าตอนนี้เป็นคุณ daddy ที่แบบ daddy สายอบอุ่นไปแล้ว
ใช่เขาก็จะเน้นแบบช่วงนี้กิจกรรมก็จะเป็นกีฬากับกลับบ้านมาเล่นกับลูกค่ะ
เอออย่างเรื่องเวล
กลายว่านิสัยเขาเปลี่ยนไปเลย
ใช่ใช่เขาก็จะดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เน้นกับตอนนี้ก็แบบติดกอล์ฟอะค่ะใช่
เออ
แล้วอย่างอย่างเรื่องเวลาเหรอพี่เตยเขาเขาต้องให้กับน้อง
กับงาน
ขนาดไหน
เยอะนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนพี่โจ้อะแบบผ่อนงานลงเพื่อที่จะให้อยู่กับลูกมากขึ้น
อ๋อ
ใช่แต่ก็ยังยังมีแบบว่าถ้าอะไรที่น่าสนใจเขาก็ยังรับอยู่แต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าเตยว่าเขาอยากอยู่กับลูกมากขึ้นเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเขาห่างลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ลูกกำลังน่ารักอะค่ะ
จริง
เราเคยคิดไหมว่าจะแบบเห็น moment นี้จากพี่โจอี้ความติดลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือมันก็เกินคาดอะค่ะเพราะว่าพอเราเห็นเขาอยู่กับลูกแล้วภาพนั้นตอนเช้าๆแล้วมันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งเลยแบบอ่อนโยนแล้วก็เป็น moment ที่เขาแบบเอออยู่กับลูกแล้วเราเราก็ใจฟูเนาะ
เออใครเหินลูกกว่ากันครับ
มันก็เป็น
ระหว่าง คิดว่าใครเหินลูกกว่ากัน
มันแบบเหมือนเตยเตยว่ามันคนละแบบอะค่ะเหมือน feel ประมาณว่าเราก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูกทั้งทั้งวันทั้งคืนเนาะเราก็จะทั้งตอนกลางคืนเราจะให้เข้าเต้าอะไรใดๆแต่ว่าแต่ว่าตอนเช้าหรือช่วงพี่โจ้เขาว่างอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเขาที่มีหน้าที่เล่นเหมือนเราอะจะเป็นหน้าที่ทำไปบางหน้าหน้าที่แต่ว่าเขาอะมักจะแบบมี feel เล่นกับลูกซะส่วนใหญ่
ถือว่าสอบผ่านใช่ไหมครับสำหรับโจอี้
สอบผ่าน
เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆอะเตยว่ามัน พ่อกับแม่มันมีหน้าที่ต่างกัน คือเราอาจจะแบ่งกันว่าเออใครทำอะไรยังไงแต่ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นได้เลยใช่อย่างพี่โจ้อะเขาก็ชอบแบบเขาอาจจะไม่ได้เก่งแบบทำเอ่อในส่วนของเอ่ออะไรอะเป็นทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
แต่ว่าเขาชอบอาบน้ำให้ลูกนะ
าอาบน้ำ อ่า
ไม่ไหวไหม
ใช่เตยอาบน้ำให้ลูกน้อยกว่าพี่โจ้อีก
อ่า
ใช่พี่โจ้เขาจะแบบชอบอาบน้ำให้ลูกแล้วเขาก็จะชอบเห็นลูกแบบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่พี่โจอี้มีแบบเกเรงานเพื่ออยู่กับลูกเลยไหมครับแบบ
ก็เกเรงานเหรอคะ
หมายถึงแบบว่าไม่อยากรับงานเพื่ออยากจะอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ลดลดงาน
เตยคิดว่าน่าจะเป็นใช่แบ่งสัดส่วนให้ให้ให้พอดีพอดีใช่เพราะว่า
ให้ให้เท่าฟรี
ระวัง
เขาก็ไม่อยากจะแบบ
แล้วเดี๋ยว
ใช่ ขออนุญาตนะคะ
ว่าไงลูก
เราจะร้องไห้หนักไหม เออ
มีคนเขิน
ไม่แต่ว่า
เกิดขึ้นนาน
<laughs> ค่ะ
แบบนี้พี่โจ้ก็อยากมีคนต่อไปต่อเลยไหมคะ
เตยว่าพี่โจอยากจะมีคนต่อไปค่ะแต่ว่าเตยอ่ะแอบรู้สึกแบบเหนื่อยนิดนึงเลยขอพักก่อน
วางแผนสักช่วงไหนครับแบบว่ารอให้คนแรกโตก่อนไหมครับแบบ
โต กี่ขวบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ให้รู้เรื่องก่อนไหม
อืมคุณหมอก็แนะนำให้เป็นแบบเน้นผ่านไปสักปีสองปีก่อนเงี้ยค่ะจะปีหนึ่งก็ได้หรือว่าสองปีเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของคุณแม่ที่จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็อาจจะพร้อมสำหรับ พี่คนโตที่เขาจะมีภาวะความเป็นพี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องเป็นเรื่องของอนาคต ต่อไป
แต่ใจเราอยากจะมีสักกี่คนคะ
ก็เตยอะอยากมีแค่คนเดียวแต่พี่โจ้อยากมีสองคนตอนนี้มันเหมือนเราเพิ่งผ่านแบบการมีลูกมา
อืม
เราก็จะยังแบบอยาก เขาเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็อยากจะซึมซับ moment นี้ไปแบบค่อยๆ slow slow อะค่ะ
เออ
ยังแบบไม่อยากเหนื่อยอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็ชมไงว่าเป็นคุณแม่ที่ยังสวยมากเลยจริงๆเหมือนกับไม่ได้มีลูกมาก่อนเลยเหมือนกัน
ใช่ <chuckles> โหไม่ขนาดนั้นเลยค่ะตอนนี้ก็ยัง work out กับตัวเองอยู่เหมือนกัน <chuckles>
ดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าการมีลูกเองก็นอนน้อยเหมือนกันทำให้การพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ
ใช่ เตยว่ามันก็ต้องแบ่งเวลาเพราะว่าต้องยอมรับว่าการมีลูกมันทำให้เราต้องแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งของชีวิตไปกับลูกบางครั้งคุณแม่อาจจะรู้สึกท้อที่เฮ้ยทำไมเราถึงแบบไม่มีเวลาให้ตัวเองตั้งใจทำอย่างนี้ไว้แต่มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยใช่ คือแบบว่าเราก็
อืม
อาจจะตั้งแค่วันหนึ่งสมมติว่าวันนี้ออกกำลังกายพรุ่งนี้ผ่อน
อ่า
แล้วอะเราก็ตั้ง goal ไว้แบบเท่าที่เราจะ reach ได้อะค่ะใช่
แล้วเวลากับกับคุณสามีล่ะคะเวลาสวีทกันอะไรอย่างนี้พอมีบ้างไหม
การมีลูก น้อยลงไหมครับ
น้อยลงไหม
ช่วงแรกที่ลูกคลอดอะค่ะก็ น้อยลงเพราะว่าเราต้อง pay attention ถึงให้ลูกเยอะมากๆแต่ตอนเนี้ยเตยคิดว่าค่อนข้างที่จะลงตัวอย่างพี่โจ้เขาก็จะน่ารักแบบเออเธอวันนี้ไปเที่ยวกันไหม
อ่
แบบวันนี้ไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพาเตยไปกินข้าวแบบข้าวเย็นกินสองคนฝากพี่เลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี moment นั้นซึ่งเตยก็รู้สึกว่าเออน่าประทับใจเพราะว่าเขาก็คิดถึงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่เตยมีอาการซึมเศร้าหลังคลอดไหมที่แบบว่า
ภาวะซึม
เออ
ภาวะหลังคลอด
เตยว่าเตยไม่มีนะเพราะว่าเหมือนเตย enjoy แบบไม่เครียดอะไรเลยอะค่ะคิดคิดว่าแบบเป็นคนโชคดีคือเรื่องของการเป็นซึมเศร้ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนซึ่งจริงๆมันก็เป็นได้กับทุกคนแต่ว่าบางคนที่ร่างกายไม่ได้มีความผิดปกติหรือว่าฮอร์โมนโอเคอะอาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นแต่ว่าเตยแค่โชคดีเฉยๆค่ะใช่
ตอนนี้ทุกอย่าง
แล้วก็ คนรอบตัวด้วยค่ะ
อ่าเราจะว่า happy ด้วย
ใช่
เป้าหมายในชีวิตไปต้องมองไกลขนาดไหนเตยเพราะว่าพอพอเรามีลูกเข้ามาแล้ว
พอเรามีลูกอ่ะ
มองไกลตรงเนี้ยเราก็พี่โก้ก็มองว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่ค่ะเพราะว่าบ้านที่อยู่ตอนเนี้ยมันแอบยังไม่น่าจะพอสำหรับลูกเวลาโตขึ้นอาจจะพอสำหรับตอนที่เขาเป็น baby แต่ว่าตอนเนี้ยกำลังมองหาที่ที่จะสร้างบ้านให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จริงๆเขาก็มีที่อยู่แล้วแต่รู้สึกว่าเออเราก็เราก็อยากให้มันดีที่สุดอะค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็มองถึงเรื่องโรงเรียนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มองอะไรมากใช่
แสดงว่าเตรียมแม้กระทั่งเรื่องโรงเรียนลูกไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราอยากให้เรียนโรงเรียนไทยหรือว่าอินเตอร์
ก็อาจจะเป็นอินเตอร์ค่ะใช่
อันนี้คือจองจองยังอ่ะ
อยากเลยค่ะ <chuckles> ใครมีแบบน่าน่าสนใจก็แนะนำมาได้นะคะ
เดี๋ยวนี้คือต้องจองกันเร็วมากเลยเหมือนกันนะ
ใช่ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันค่ะก็คือ
หลายๆครอบครัวคือแบบอืม
คุณแม่ต้องทำการบ้านแล้ว <chuckles>
โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเตย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตเลยนะคะ
เสร็จกันนะแต่อีเสร็จ
มองหน้าหน่อย
เตยเตยเตยฝั่งนี้นะทีนะหนึ่งสองทีนะหนึ่งสอง
เตยฝั่งนี้นะคะ โอเคค่ะ
insert ก่อนก็ได้แล้วก็เอาน้องให้พี่เลี้ยง ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ อุ้ยน้องมองกล้องรอด กล้องเป็นงาน ขอกล้องนี้หน่อยครับ